ผู้นำของฝรั่งเศสอย่างเอ็มมานูเอล มาครงนั้นนะครับล่าสุดก็พบว่าเดินทางมาพร้อมกับภรรยาอย่างบริจิต มาครงนะครับเดินทางมาที่รัฐลุยเซียนาทางตอนใต้ของสหรัฐครับ ผู้นำของฝรั่งเศสนะครับอย่างเอ็มมานูเอล มาครงพร้อมกับภรรยาก็คือบริจิต มาครงก็เดินทางมาถึงรัฐลุยเซียนาทางตอนใต้ของสหรัฐนะครับซึ่งจากภาพเนี่ยเราก็จะเห็นนะครับว่าจังหวะนี้นะครับมาครงนั้นกำลังเดินลงมาจากเครื่องบินนะครับซึ่งเขาก็แต่งกายด้วยชุดสูทสีเข้มมาครงเนี่ยก็เดินตรงเข้ามาทักทายกับบรรดาเจ้าหน้าที่ที่ยืนรอต้อนรับอยู่นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าดูจากอิริยาบถแล้วเนี่ยก็ต้องบอกนะครับว่านี่เห็นไหมครับว่ามาครงนั้นดูท่าทางว่าค่อนข้างจะมีความสุขนะครับในการเดินสายมาที่สหรัฐก็เพราะว่าเขานั้นมีสีหน้าและก็มีแววตาที่เปื้อนยิ้มนะครับในขณะที่ช่วงหนึ่งมาครงก็รับร่มจากศิลปินที่รอต้อนรับนะครับแล้วก็ร่วมกันเต้นรำไปกับเพลงตามแบบฉบับของลุยเซียนาบรรยากาศก็เป็นอย่างชื่นมื่นนะครับจากภาพนี้ก็จะเห็นนะครับว่าบริจิต มาครงนั้นก็มาร่วมเต้นด้วยนะครับ หลังจากนั้นก็พบนะครับว่ามาครงเดินทางต่อไปตามท้องถนนท่ามกลางประชาชนที่มารอต้อนรับกันอย่างอบอุ่นนะครับในบางจังหวะเนี่ยมาครงก็โบกมือทักทายประชาชนแล้วก็ทักทายเป็นภาษาอังกฤษนะครับว่าสบายดีหรือเปล่าครับอีกด้วย สำนักข่าวรอยเตอร์ก็เปิดเผยนะครับว่ามาครงนั้นใช้โอกาสในการเดินทางมาเยือนสหรัฐในการสานสัมพันธ์ระหว่างสองชาติก็คือระหว่างสหรัฐกับฝรั่งเศสที่กระท่อนกระแท่นนะครับโดยเปิดเผยนะครับว่ามาครงนั้นได้มีการใช้ประโยชน์ในการหารือเรื่องกฎหมายควบคุมภาวะเงินเฟ้อของสหรัฐที่อาจจะส่งผลนะครับต่ออุตสาหกรรมยุโรปโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องการย้ายฐานการผลิตนั่นเองนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม TNN News ข่าวเย็น อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งผ่านทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 จะได้ไม่พลาดชมรายการสดรวมไปถึงคลิปวิดีโอที่น่าสนใจอีกมากมายครับ